ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านขายของไทยแล้ว เจ้าของร้านค่ะ
いらっしゃいませ。
ที่ขาดไม่ได้เลยปลาร้าครกราคา 7,800 เยน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rei Chan Channel ค่ะ วันนี้นะคะมาม่าจะพาไปตลาดเอเชียนะคะ
ที่นี่นะคะเขาจะมีร้านขายของไทยที่อยู่ในตลาดข้างในตลาดด้วยนะคะ ร้านขายเครื่องปรุงไทยอะค่ะที่อยู่ในตลาดด้วย ก็เดี๋ยวจะพาไปแนะนำค่ะว่าคนไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นที่อยู่ละแวกนี้เขาไปซื้ออาหารไทยหรือว่าเขาไปซื้อเครื่องปรุงไทยที่นี่ที่ร้านนี้แล้วมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
กำลังพาขี่จักรยานนะคะ ไปตลาดกันค่ะ ไปตลาดเอเชีย วันนี้ว่าอยากจะซื้อพริก สักหน่อยอยากได้พริกอะค่ะ อยากได้พริกแล้วก็อยากได้ของที่เป็นอาหารไทยอะค่ะ ที่เป็นพวกเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูกันนะคะ กำลังลงดอย มาม่าเองนะคะ มาที่นี่บ่อยมาก ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นที่จะมาซื้อของกันที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกร้านค้า เพราะว่าที่เขาซื้อของเป็นจำนวนเยอะๆกันนะคะ
ตลาดที่นี่นะคะจะเป็นตลาดที่เน้นขายส่งนะคะ ก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาจะมาซื้อของจำนวนเยอะๆนะคะ ข้างในนะคะยังมีร้านขายของเอเชียนะคะ ขายของเครื่องปรุงไทย เครื่องปรุงเอเชียต่างๆนะคะ ยังอยู่ในนี้ด้วย เดี๋ยววันนี้เนี่ยมาม่าจะมาแนะนำร้านขายของไทย ขายของเครื่องปรุงไทยที่อยู่ในนี้ค่ะ มาม่าเองนะคะมาที่นี่บ่อยมากนะคะ โดยเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ จะมาที่นี่เพื่อจะมาซื้อเครื่องปรุงไทย ไปทำอาหารไทยนะคะ เนื่องจากว่าเราคิดถึงอาหารไทยมากๆค่ะ ร้านเครื่องปรุงไทยที่อยู่ในนี้นะคะ ที่นี่นะคะ ราคาไม่แพงมากเมื่อเทียบกับร้านอื่นๆนะคะ แล้วก็เจ้าของก็ใจดีมากๆเลยล่ะค่ะ
ตลาดเริ่มวายกันแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้ว ตลาดเริ่มวายแล้วค่ะ เสียดายจัง ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านขายของไทยแล้ว แต่ว่าเจ้าของเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ มีของเอเชียนะ ไม่ใช่ของไทยอย่างเดียวนะ เขาจะมีของมาเลเซีย ของไทย ของอินโดนีเซียอะไรอย่างเงี้ย มีทุกอย่างเลยค่ะ
はい、こんにちは。
เจ้าของร้านค่ะ
いらっしゃいませ。
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
<laughs> はい、アジアンミールです。よろしくお願いします。
どこにあるんですかここ。
東京の府中の市場の中にあるんです。タイの人いっぱい来てくれるんで、ぜひ皆さんもいらっしゃってください。
はい。
はい。
ありがとうございます。เขาชื่อว่าร้านเอเชียเมล
はい。レーシャンミール。
เอเชียเมลนะคะ
うん。
มีทุกอย่างเลยนะคะ
うん。
<laughs>
はい、待ってまーす。
はいเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยอะค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดอยู่แถวๆนี้นะคะ ลองแวะเวียนเข้ามาดูนะคะ มีน้ำปลาด้วยคุณผู้ชมนี่ขวดเล็กๆ
こういうふうになるよね。うん。うん。ちょっと味付けが
ปลากระป๋องก็มีนะ แต่ว่าน่าจะไม่ใช่ของไทยนั่นเนี้ย กระป๋องละ120 เยนเขามีอันนี้ด้วยนะ ตำขนุนนะ มีขนุนด้วย นี่มีปลาร้าด้วย ที่ขาดไม่ได้เลยปลาร้า มีปลาร้าด้วย เดี๋ยวเราซื้อปลาร้ากลับนะเดี๋ยวมาม่าจะซื้อซอสภูเขาทองไปด้วยありがとうございますเจ้าของร้านใจดีมากเลยค่ะ เขาให้ปฏิทินปี 2021 มาด้วย ขอบคุณมากค่ะありがとうございますเจ้าของร้านที่นี่นะคะ เขาใจดีมากๆ แคบหมูก็มีนะคะคุณผู้ชม มาม่าจะเอาแคบหมูไปด้วยดีกว่า อยากกิน แคบหมู
キャップ持ってるでしょ？
แคบหมู
うん、そう。
นี่มีร้านเขามีแคบหมูด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเอาแคบหมูไปด้วย何時からですか？
朝9時からです。
朝9 時からですね。
9 時から。はい。
はい。เขาบอกว่าร้านนี้นะคะเขาจะเปิดประมาณตอน9โมงตั้งแต่9โมงนะคะ9โมงเช้า แล้วก็มีปลานิลด้วยเมื่อกี้เขาบอกว่าแนะนำนี่เขามีปลานิลด้วยนะคะท่านผู้ชม
うん。
นี่ เขามีปลานิลแช่แข็งเป็นตัวๆเลย แล้วก็เขามีปลา เนี่ยนะเอาไว้ทำขนมจีนเนาะขนมจีนน้ำยาปลา อร่อยดี เห็นไหมเขามีไก่เป็นตัวๆเลยค่ะ ไก่เขาก็เป็นตัวๆ มีลูกชิ้นด้วย นี่มาจะเอาพริกไปด้วย จะเอาพริกไปด้วยค่ะพริกแดง ที่ซอสผัดไทยเขาก็มีนะคุณผู้ชม นี่เขาบอกว่าเป็นเส้นเวียดนามดูดิ เส้นเวียดนาม อันนี้เป็นเส้นเล็ก เอาเส้นเล็กไปกินด้วยดีกว่า เอาเส้นเล็กไปกินด้วยดีกว่าค่ะค่ะนี่เอาเส้นเล็กไปกินด้วย เนี่ย อันนี้เป็น เครื่องเทศ นี่นะคะ เครื่องเทศ เนี่ยค่ะเจ้าของร้านเขาแนะนำเขาบอกว่า
うちはね、スパイス全部味見できるんだよ。
ว้าวมีหลายชนิดหลายประเภทเลยดูสินี่เขาแนะนำให้เราฟังนะคะ เป็นเครื่องเทศน่าจะเอาไปทำเกี่ยวกับคาเรこれカレーで作られるんですか
カレーも作るし、
อ๋อ
ちょっと遊んでみようか。
ใช่บอกว่าคาเรก็สามารถจะทำได้แล้วก็เอาไปทำได้นี่เขากำลังจะทด
カルダモンね。
เราเขาจะทำให้ดูนะคะว่าเอาไปทำยังไงบ้าง อันนี้คืออะไรこれ何ですか
カルダモン。
คือดามอง
うん。
นี่
クローブ。
เดี๋ยวเขาจะทำเครื่องเทศใส่ให้เรานะคะแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น
これシナモンね。
แล้วก็ cinnamon
もうちょっと。で、
cinnamon
ナツメグ。
ว้า แล้วเขาก็จะขูด
こうやってやってグニュグニュってやって、
คุณเขาบอกว่าให้เราแบบทำอย่างนี้นะ
匂い嗅いでみて。
แล้วก็ให้เราดมเดี๋ยวลองดมก่อนนะเดี๋ยวลองดมแป๊บนึงนะ
うん。コーラの味がす
จริงด้วยเป็นกลิ่นโค้กอะค่ะท่านผู้ชม
る。
本当だ
すごいでしょ。
เขาผสมให้เราอะแล้วมันก็จะเป็นกลิ่นโค้กอะ เป็นไปได้ยังไง อันนี้มันเป็นสมุนไพรอะนะคะแต่ว่า มันหอมมากๆเลยอะค่ะร้านนี้เขามีสมุนไพรทุกอย่างเลยนะคะดีมากๆร้านนี้มีเยอะแยะมากมายมีให้คุณเลือกสรรนะคะร้านนี้มาขอแนะนำเลยค่ะ
ねえ、タイの人もこういうのいっぱい使うよね。
อันนี้เป็นของไทยอันที่เอาไว้ใส่พวกเครื่องตุ๋นต่างๆนะ มีหลายอย่างเลย
Korean chili。うん。
เจ้าของร้านเขาใจดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม
そうそうそう。
<laughs> อันนี้เป็นใบมะกรูดนะคะ
あ、そうそうそう。
ใบมะกรูดนะคะ
こうやってやって匂い嗅いでみて。もうここで、まあ、崩しちゃっていい。
崩しちゃっていいですか？
潰しちゃっていいよ。
もったいない。
あ、大丈夫、大丈夫。
เดี๋ยวลองเขาบอกให้ขยี้ขยี้ขยำก่อน
いい匂い嗅いで。
หอม一本一本が売ってますね。
あ、そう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 。みんな
อ๋ออันนี้นะคะเห็นไหมคะ
小さいサイズで売ってるから。
เขาทำขายไว้เป็นอย่างเงี้ยเป็นแพ็ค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 แบบเนี้ยค่ะ
はい、ありがとうございます。ขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านมากๆเลยนะคะ ที่ให้เราดูเครื่องเทศของที่ร้านต่างๆ เครื่องเทศของที่นี่นะคะเขามีครบทุกอย่างเลยล่ะค่ะ
นี่นะคะครก 7,800 ครกราคา 7,800 เยนありがとうございます。
どうもありがとうございます。
また来ますね。
またね。はい、いつもありがとう。はい、どうもありがとう。
はーい。สวัสดีค่ะ มามาซื้อมาแล้ว เย้เต็มตะกร้าเลย มาซื้อมาเต็มตะกร้าเลยนะคะ วันนี้ก็มาช็อปของไทยช็อปพวกที่มันเป็นพวกเครื่องปรุงแล้วก็มาพริกมาดูพริกด้วยค่ะ อยากได้พริกแดงอะนะคะ เอาไว้ทำอาหารทำกับข้าว แต่ว่าพริกที่นี่เราก็จะเป็นพริกแช่แข็งนะคะ เราก็แช่ฟรีซเอาค่ะตลาดที่นี่นะคะเขาก็จะมีหลากหลายนะคะเขาจะมีทั้งของเอเชียด้วย แล้วก็แม้กระทั่งคนญี่ปุ่นเองเขาก็ยังต้องมาซื้อของที่นี่เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นพวกร้านอาหารอย่างเงี้ยเขาขายของจำนวนเยอะๆปริมาณเยอะๆนะคะร้านอาหารเอยหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาจะมาซื้อตลาดกันที่นี่นะคะ ก็อย่างที่แนะนำไปนะคะ เมื่อกี้ก็จะมีร้านขายเชียใช่ไหมคะก็มีทุกสิ่งอย่างก็ราคาก็อาจจะแพงกว่าบ้านเรา แต่ก็พอที่จะให้หายคิดถึงบ้านเราได้บ้างนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ที่เข้ามารับชมนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะว่าคลิปหน้าเนี่ยมาจะพาไปดูอะไรบ้าง วันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย